แอบถ่ายรองเท้ายักษ์โอ้ใหญ่มากเลยทุกคนเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้พี่ตาพามาเที่ยว ในเมือง เราเปิดคลิปอยู่ที่ในเมืองเนาะวันนี้เราจะพาเที่ยวในเมืองแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่า เราจะมาถามร้านต่อเล็บตอนนี้ก็ประมาณ 8:30ที่สวีเดนนะทุกคนเนาะเรา จะต่อเล็บแต่ว่าเราพามาเที่ยวงานก่อนเนาะเพราะว่า งานมันจะ มีคนหรือไม่มีคนมันยังเช้าอยู่เนาะเขากำลังก่อสร้างกันอยู่ครับทุกคน ไปชมกับพี่ตานะครับทุกคนเนาะ นี่ค่ะไม่มีอะไรหรอกเช้าเกินนี่ค่ะหมุนนี่ค่ะ ข้างหลังนี่ค่ะ เนาะตามพี่ตาไปดูเลยนะคะ วันนี้เรามาเปิดคลิปอยู่ในเมืองนะคะทุกคน เราจะมาเที่ยวในเมืองแป๊บหนึ่งนะเพราะตอนเช้า มันยังไม่มีคนค่ะทุกคนเจ้าค่ะ ต้นผักด้วยกินได้ไหมผักอันนี้เห็นไหมนะ โอ้ยผักอันนี้น่ากินมากเลยแกงส้มนะทุกคนกินได้เดี๋ยวเอาไปแกงส้มกินนะครับทุกคนแต่ว่า เนี่ยดอกไม้เต็มไปหมดเลยทุกคนเนาะ เราจะมาถามร้านต่อเลยว่าเขามีเวลาให้เราไหมประมาณนี้ทุกคนเนาะนี่ค่ะทุกคน วันนี้เปิดคลิปอยู่ในเมือง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ตาก็มาเปิดคลิปอยู่ในตัวเมืองเนาะ เราจะไปเที่ยวในตัวเมืองว่ามีอะไรไหมตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็ตอนเช้านะพี่ตาอยู่ในเมือง เขามีงานเฟสติวัลกันนะครับทุกคนเนาะ เราก็จะเข้าไปเที่ยว ในงานแต่ว่า <coughs> ร้านค้าก็ยัง ไม่เปิดค่ะทุกคนพี่ตาว่าจะมา ทำ จะมาต่อเล็บ เพราะว่าเล็บมันจะให้เขาต่อเล็บเพราะว่าเล็บมันอันนี้เนาะทุกคนเนาะ จะให้เขาต่อเล็บเพราะว่าเล็บมันยัง โอ้ยมีผักกาดให้กินด้วยนี่ผักสลัดนะทุกคนเขามาปลูกทำไมเนี่ย นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมล่ะผักอันนี้กินได้นะคะทุกคนแต่ที่บ้านเราไม่มีนะเนี่ยมีที่เมืองไทยก็มีนะเนี่ย กำลังสวยเลยอันนี้คือต้นสตรอเบอรี่นะ สวยงามตึกนั้นสวยงามมากตึกบ้านเช่านะคะไม่ใช่ตึกอย่างอื่นนะตึกบ้านเช่าแต่ตรงนี้มันจะ ตึกเก่าๆเยอะนะคะทุกคนเนาะ มันยังเช้าแต่เขาปิดถนนไม่ให้รถเข้านะเขาก็จะวาดถนนเต็มไปหมดเลยทุกคน ตรงนี้เขาก็จะวาดมีตัวลูกเหมือนลูกน้ำนะแต่ไม่ใช่ลูกน้ำนะทุกคน เนี่ยพี่ตาจะพาไปดูโนข้างในนู่นเนาะ อันนี้เราอยู่ตึกหน้า เรานี่ค่ะ นี่เขามีซุ้มขายของอยู่ตรงนู้นแต่ว่า เราจะไปถึงไหนเนาะ ตามพี่ตาไปเลยนะคะ จะพาไปดูอาจจะสั่นไหวหน่อยเนาะเพราะว่าเรา ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาครับทุกคน <laughs> เราไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะในงาน นี่ค่ะทุกคนตอนเช้าร้านค่ะยังอิบซิมอยู่นะคะยังไม่มีคนเปิดร้านพี่ตามมาเช้ากันเนาะ แต่ก็จะเดินไปเที่ยวมีซุ้มเก็บขยะด้วยนะที่ซุ้มเก็บขยะไม่ใช่แต่เป็นที่นั่งค่ะทุกคน นี่ค่ะอาหารไทยเขามีขายด้วยนะคะ นี่เป็นร้านซุ้มอาหารไทยนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะราคาก็แพงกว่าชีวิตแต่ว่า นี่ค่ะทุกคนมันจะมีร้านขายของที่กำลัง เตรียมของว่าจะขายเนาะ นี่ค่ะ ยังไม่มีคนหรอกพี่ตาก็เรื่องงานแล้วพี่ตาจะมาเที่ยวนี่แหละ อันนี้เป็นใน เป็นโรงแรมนะคะโรงแรม มีแต่ถังขยะมีแต่เป็นซุ้มเป็นซุ้ม นี่ค่ะทุกคน เพราะว่าข้างนอกถนนเส้นข้างนอกนี่จะมีคนอยู่เยอะอยู่นะคะทุกคนเนาะ ก็ทำไมเขาเปิดน้ำเขาปิดไม่แน่นน้ำมันไหลเต็มไปหมดเลย อันนี้ถนนซอยโลกีนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเยอะอยู่ค่ะทุกคนเนาะ ถนนข้างนอกจะเป็นถนนที่เขาเหกันนานๆนะทุกคนนะ มันก็สวยอยู่นะทุกคนนะเงียบๆไม่มีคน ตึกว่าการจังหวัดก็อยู่นั่นแหลมๆเคยเห็นกันเนอะเนาะ พี่น้องผ่านมาเจอรองเท้ามันลดราคาเนาะ มาเห็นอะไรเอ่ยรองเท้ายักษ์ ยักษ์จริงๆรองเท้าอะไรใหญ่จริงๆทุกคน พี่น้องเราจะเข้าตรงนี้ไม่ได้ทุกคน เพราะว่าเขามีคอนเสิร์ตตรงนี้เขาก็ตั้งแฝงว่าจะทำคอนเสิร์ตเนาะเราต้องอ้อมไปฝั่งนู้นอ้อมไปแล้วก็เข้าไปข้างในเนาะเราจะไปอยู่ตรงมุมนู้นถ่ายอาจจะถ่ายได้เลยทุกคนเพราะว่า เขาตั้งคอนเสิร์ต เขามีคอนเสิร์ตกันเนาะในตัวเมืองเนาะ ตอนเช้าๆไม่มีอะไรค่ะทุกคน มีแต่เสียงนก พอขึ้นธงชาติหลายสีนะมีสีรุ้งเลยเปล่าไม่รู้เนาะ ตรงนี้เป็นว่าการอำเภออำเภอนะจังหวัดนั่นแหละ ทำไมคันอันนี้จังเลย นี่ค่ะเขามีคอนเสิร์ตอยู่ตรงนี้พี่น้องเขาแต่งเป็นสีชมพู อันนี้เป็น park ที่นั่งเล่นนะคะทุกคนแต่ไม่ได้ ตอนนี้จะไม่สวยงามนะคะมีคอนเสิร์ตนะมีแต่ถังขยะ นี่ค่ะเวทีคอนเสิร์ตใหญ่มาก ก็มีทุกปีเป็นงาน festival เนาะ งาน festival ของเวตรสเนาะจังหวัดเวตรสเนาะ ที่พี่ตาเคยมาถ่ายเนาะคนใดเคยติดตามคลิปพี่ตาก็อาจจะเห็นมุมนี้เนาะ อาจจะเห็นมุมนี้นะที่น้ำ แล้วคอนเสิร์ตจะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนพี่ตาต้องอ้อมไป สวนสนามข้างหลังตึกนั้นเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ ต้นไม้นี้สวยนะทุกคนมีย้อยๆด้วยเห็นไหมล่ะ คล้ายๆดอกคูณก็ไม่ใช่เนาะ เป็นดอกอะไรโอ้ยถังขยะขยะเยอะมากเลยพี่น้องไม่ต้องดูเนาะ นี่ค่ะอันนี้เป็นต้นที่สวยนะ เขาเรียกต้นอะไรทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ หมากมันเนาะ นี่สวยกว่าทุกคนคุณเห็นไหมล่ะ เนี่ยสวยดีเลยเนี่ย นี่ค่ะทุกคน signature มันก็ อย่าไปดูกองขยะนะมันกองขยะมันเยอะเกินทุกคนมันไม่สวยอันนี้เป็นคอนเสิร์ตตอนเย็นนะ ก็จะมีตอนเย็นเขาจะมากันตอนเย็นแต่ว่าตอนนี้เรา ยังเข้าไปหาคอนเสิร์ตไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีบัตรคอนเสิร์ต ถ้าเราจะไปหาบัตรคอนเสิร์ตได้เราก็ไปเขาบอก มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะนี่ก็น้ำแห้งหมดเลยฝนไม่ตกน้ำแห้งหมดแล้วปลาก็ไม่ได้ นี่ค่ะ เอ้ามันไปตรงนี้ได้เนาะ มันไปตรงนี้ได้แล้วก็ไม่ต้องไปสนามหญ้าตรงนี้นะแต่สนามหญ้ามัน คอมเมเดี้ยนอะไรเดี๋ยวพี่จะพาไปถ่ายแป๊บหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ นะ เขาวิ่ง ว่ายน้ำเสร็จแล้วก็ปั่นจักรยานแล้วเสร็จก็อันนี้ครับทุกคนเจ้าค่ะเนาะ พี่ตาก็บอกไม่ถูกพี่ตาเป็นคนวีว่า นี่ค่ะบรรยากาศร่มรื่นวันนี้แดดดีแต่ฝนจะตกเลยเขาว่านะ พามาเที่ยวในตัว จังหวัด ก็จะพาไปดูเวทีคอนเสิร์ตดีกว่าเนาะเราจะไปที่เขากั้นสีส้มเขากั้นให้คน โอ้ดอกไม้ตรงนี้สวยมากเลยทุกคน ดอกไม้สวยงาม อีกามันร้องอีฮอกอีฮอกเลยนะ ห้ามถ่ายรูปห้ามอันนู้นห้ามอันนี้ห้ามมีร่ม ห้ามมีสเปรย์ห้ามหมดทุกอย่าง แต่วิวตรงนี้สวยเห็นไหมมันมีแต่ถังขยะพี่น้องไม่ได้ว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะ เนี่ยเขาก็ต่อคิวต่อคิวคนอื่นเขายังทำงานนะเขาว่าการอำเภอกันอยู่นะ อันนี้เป็นคนนี่ค่ะ แต่พี่ตาจะไปกับผู้ชายคนนั้นเลย เดินมันมีทางออกอยู่แล้วทุกคน ถ้ามันมีทางเข้ามันก็จะมีทางออก ถ้าไม่มีทางออกมันก็เข้าไม่ได้ถ้าเข้าได้มันก็ต้องออกได้ใช่ไหมล่ะ นี่ค่ะว่าการจังหวัด ไปที่คอนเสิร์ตแบบของไทยไหมคะ เขาโทนสีดำนะ ก็จะใส่โทนสีดำคอนเสิร์ต นี่ค่ะทุกคน คลิปรอบเมืองก็เป็นแบบนี้เนาะ รอบจังหวัดเนาะ เขามีงานประจำปี พี่ตาก็ขอ วัดเรามันไม่มีคนถ่ายอ๋อแล้วไม่มีคนถ่ายวะเขายังไม่เปิดร้านพี่ตามาแต่เช้าเกิน ถ้าไม่มีธุระก็พี่ตาก็คงไม่เข้าหรอกเพราะว่าคนมันเยอะทุกคน เขาเตรียมตัวกำลังจะเปิดร้าน คลิปพาเที่ยวจังหวัด งานประจำปีก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าเขากำลังเปิดร้านขายของกันแต่เช้าก็มีอยู่ แต่พี่ตาต้องมีธุระต้องไปทำเนาะค่อยว่ากันใหม่นะคะ เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วก็ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะทุกคน นี่ค่ะตามซอกตามซอยมันเต็มไปหมดเลยแต่เราไปไม่ทั่วถึงเนาะมันเยอะเกินทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะเขากำลังวาดทรงวาดสี ทีนี้ก็เต็มไปหมดทุกคน360องศา นี่ค่ะ แล้วก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ